เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ วันนี้นะคะก็ยังคาดว่าจะยังคงผันผวนต่อไปนะคะ เพราะว่าเครื่องมือในกราฟรายวันเนี่ยยังไม่กลับมาให้สัญญาณซื้อนะคะ แต่ว่าเริ่มทรงตัวได้แล้วนะคะ ขณะที่ในกราฟ 60 นาทีเนี่ยมีการฟื้นตัวดีในช่วงก่อนหน้า แต่ว่าอ่อนตัวลงมาในช่วงท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าอาจจะมีการผันผวนจากการที่เพิ่งจะเบรกกรอบ downtrend ขึ้นมาได้นะคะ ก็ทำให้มีการพักตัวระยะสั้นบ้างถือเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็ยังเน้นซื้อเมื่อมีการอ่อนตัวลง ที่แนวรับนะคะ เรามองว่าที่ 1530 กับ 1518 นะคะ โดยที่ 1530 เนี่ยก็คือเส้น trend line ที่ก่อนหน้านี้เคยทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะคะ แล้วก็เบรกขึ้นมาได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อ ป้องกันความเสี่ยงนะคะ ถ้าหากว่าหลุดต่ำกว่าแนวรับที่ 2 หรือ 1518 เนี่ยเราให้ถือเป็นจุดถอยนะคะ แนวต้านก็ยังคงยึดที่1545 กับ 1549 นะคะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว BLA นะคะ ตัวนี้เดินหน้าขึ้นมาหลังจากที่ปรับลงมาใกล้ฐานเดิมนะคะ แล้วก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ มีสัญญาณจาก RSI กับ Modify แล้วก็ Volume เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะคะ BLA จะมีแนวรับที่ 66 นะคะ ต้าน 70 แล้วก็ Cut Loss ที่ 65 บาทค่ะ ถัดมาเป็นตัว KTB นะคะ ตัวนี้กำลัง test high เดิมอยู่นะคะ แล้วก็ปิดที่ high เดิมพอดีเลยนะคะ ถ้าหากว่าดูจากแรงซื้อแล้วก็สัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือแล้วคิดว่ามีโอกาสที่จะทะลุผ่านขึ้นไปทำ high ใหม่นะคะ เราก็มองไว้ที่ประมาณ 28 บาทนะคะ เป็นแนวต้านตาม trend line รับที่ 25 บาท 75 สตางค์แล้วก็ cut loss ที่ 25 บาท ตัวสุดท้ายเป็น SLC นะคะ ตัวนี้เนี่ยพักตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเบรกกรอบสามเหลี่ยมขึ้นไปด้านบนได้นะคะ เพราะว่าราคาเมื่อวันศุกร์เนี่ยดีดตัวขึ้นมาพร้อม volume นะคะ แล้วก็เครื่องมือเริ่มทยอยกันฟื้นตัวนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1.58 นะคะ ต้าน1บาท72 กับ1บาท78 แล้วก็ cut loss ที่1บาท56 ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ